ส่งรายชื่อกับอายุมาเนาะพี่ไม่ได้อ่าน โอ้โหแก่สุดเลย เปล่า เปล่าไปซ้าย
ทางลาดเดี๋ยวกลัวตกเขา เดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลง เหนื่อยแต่ก็ได้อยู่ สิ่งที่ดีที่สุด พัดลม จังหวะที่ชีวิตนี้ไม่เอาอะไรทั้งนั้น คุณพี่ น้องจะกรี๊ด สู้เขา นี่ นี่ออกมาใช้ชีวิต ตามคำเพื่อน เรียกร้อง จึง
There must have been an angel by my side. Something heavenly led me to you. Look at the sky It's the
อ้ายคนธรรมดา บ่ให้โซสิให้แต่งโตโก้ คือสิบ่แม่นภาษาบ้านอ้ายบ่คมคาย เว้าแป้นแป้นเงินล้านเงินแสนอ้ายบ่เคยได้ฮู้จัก คันอีหลาคนงามว่าฮักอ้ายสิคือบ่ลาคนไข้ให้คิดเบิ่งคักๆบ่แม่นว่าอ้ายตีแต่ย้านนางลำบากย้านเจ้าว่าพามาทุกข์มายากอ้ายย้านเจ้าสิอา ทิม
ภูเขาสุดลูกหูลูกตา
กระทะหายจ้า
อืม หมุนอุ้ยปุ้ยครัว
อืม มันไม่รู้จักอะไรเลย
ถอยไม่ต้องลึก เฟรก ถอย เฟรกตึงเห็นไหมนี่แสดงว่าขามีมีปัญหาถอย เฟรก ถอยเอ้าโทรศัพท์
อันนี้คืออะไร
น้ำพริกอันปลากระป๋อง ฉันอยากกินตั้งแต่อันเผ็ดไปกันโลดอันผู้สอยดาวแล้วพี่ผู้ใดเฮ็ดให้ฉันกิน
โอ้โห โอ้ยหนาวกินให้อร่อยนะคะ เต็นท์เราก็เหมือนเดิม
ถ้าไปตั้งค่าไม่บอกชื่อดิ
เนาะ ถ้ามองตาเปล่าเราก็ไม่รู้ว่ามัน
ดีมาก
He built a bridge to your heart all the way.
ไม่มีแล้วค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยววันนี้จะ
นี่คือตรงที่เราจะเดินตึ๊ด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 ขึ้น ไปจอเลย คนร้อนมาก ไปค่ะ ร้อนมาก เราจะไปลูกนู้น น้องเดินลงลูกนี้ แล้วก็ไปลูกนู้น แล้วก็นู่นโน้น เข้านู่นขึ้นนู่น หมอกขึ้น ไปกันค่ะ
ป่าหน้าขอปีหน้าแล้วกัน พักก่อนปีนี้
อันนี้ก็คือ ทางขึ้นไปจอวาเล คนร่วมทางโบกมือ bye bye
สี่ สาม สองและหนึ่งอ่ะเปลี่ยน อันนี้งอขาขวามาเอามือแตะตรงนี้ใต้ตรงนี้ ดึงหาอก เตะขึ้น เตะแม่ เอาอย่างขึ้นซ้ำนั่น เป็นแสเป็นสาว อ่ะดึง แขนห้องไหน ช่วยด้วย เจ้า เบรกเท้าลงนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มึงได้มึงตาย
จบเนาะ จบแล้วคน
There must have been an angel
พรุ่งนี้ค่อยไปป้ายแล้วกัน
Something heavenly led me to you. Look at the sky. It's the color of love. There must have been an angel.
อย่างเวลาเรามาอาบน้ำ เราจะอาบน้ำตรงที่ที่มันไม่มีน้ำก็จะใช้ นี่ ก็เตรียมชุด ก็อาบปกติเลยก็ใช้ผ้าถูแล้วก็ตามด้วยผ้านี้ เยี่ยม
เร็ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอขออันเงียบ มาแล้ว
อืม
นี่ไม่รู้ภาพตัดเลยนะ
เมื่อจุดนี้มันมีคลื่น
Fellas, have you seen her? It was about five minutes ago when I seen the hottest chick that a youngin' never seen before.
Try use my black ass so advertisers could give them more cash for ads. Fuckers, I don't know what you take me as or understand.
ให้แม่ทำนะลูก ลูกขึ้นมาเอียงเกาะ โอ้ยโอ้โห ไหลเร็วมาก
มองขวานะคะลูก สบายดี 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 นุ้ยอยู่นานๆนะลูกเนอะนุ้ยอยู่นานๆนะนุ้ย
หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยนุ้ยปิดท้ายไหม
ปิดท้ายปิดท้าย
เงยหน้าบ่ไปเห็นเจ้าของเด้อ
เราจะเดินนี่ตึ๊ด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 นู่น แมนจ้ะ นู่น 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 นู่นค่ะ และเราอยู่ตรงนี้ รถอยู่นู่น ไกลชิบหาย
เทียบมีแห้งขัดกักเลย เป็นไงบ้างจ๊ะ
ขอยากกว่านี้ ขอยากกว่านี้
แต่ฟังเสียงหอบนะ
ให้ฟังเสียงหอบ
ลงเปบามีเพื่อนกินเบียร์คนใหม่แล้ว
โอ้ยมีลมไม่เห็นทางด้วยพี่
เราก็เห็นมาทั้งวันแล้วนะภูเขาทำไมเราไม่เบื่อเลยวะ คือที่สุขที่สุด
แม่ อร่อยมากเลย
อร่อยมาก
แต่ปีหน้าเจอกันนะ
ไม่เหรอ
There must have been an angel by my side. Something.
Heavenly led me to you. Look at the sky, it's the color of love.